ค่ะเพื่อนเราค่ะ เพื่อนไม่ได้เหนื่อยนะคะ เพื่อนไม่ได้เหนื่อยเลย
คอนเทนต์วิ่งเข้าหา
เพื่อนไม่ได้เหนื่อยนะคะ
ห้ามให้อาหารสัตว์ทุกชนิด
นี่ค่ะป้ายห้ามนะคะ นี่นะคะ
ไอเดนโนนะคะ
ห้ามเด็ดขาดนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อังกับเพื่อนๆจะพาทุกคนไปเที่ยววนเขาตาม่องล่ายกันนะคะ เราก็จะไปหลังเลิกเรียนกันนะคะ เพราะว่าวันนี้คาบว่างเราน้อยมาก เราจะไปดูกันว่าจะว้าวุ่นขนาดไหน ไปกันเลย
อันนี้เราก็ออกเดินทางจากวิทยาลัยนะคะ ผ่านเขาช่องกระจกมาค่ะ แล้วก็ ผ่านคลองบางนางลม ที่ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เราก็จะถึงเขาตามองไล่แล้วค่ะ พอเราถึงทางนี้นะคะ เราก็จะเห็นป้ายเขาตามองไล่ค่ะ แล้วเราก็เลี้ยวขวากันไปเลยค่ะ พอเลี้ยวขวามานะคะ ก็ขี่ไปเรื่อยจะเจอค่ายลูกเสือค่ะ แล้วเราก็จะข้ามสะพานแดงกันไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะถึงเขาตามองไล่กันแล้วค่ะ
ค่ะเราก็มาถึงอุทยานเขาตามองล่ายแล้วนะคะ เราเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเจอ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดเส้นทางเลยค่ะ
นี่นะคะ เราก็ถึงอุทยานเขาตามองล่ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดชมวิวกันนะคะ ไปกันเลย
นี่นะคะจะเป็นป้าย บอกทางไปนะคะ
ก็จะมี
บอกเส้นทาง
ป้ายแรกนะคะก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะ ป้ายที่สองก็จะเป็นจุดชมวิว ป้ายที่สามนะคะจะเป็นสถานที่กางเต็นท์ส่วนป้ายที่สี่นะคะจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ป้ายสุดท้ายนะคะจะเป็นร้านค้าสวัสดิการค่ะ เดินเข้าไปก็จะเจอทุกอันเลยนะคะ ถ้าไม่เจอก็สามารถสอบถามได้ค่ะ ร้านค้าสวัสดิการค่ะจะอยู่ทางทางเข้าก่อนจะเข้าไปชม จุดชมพ่อ
นี่ค่ะ
บรรยากาศ
สามารถมาซื้อกินซื้อทานกันได้นะคะ
ซื้อน้ำกันก่อนไหมคะ ไลเคนเป็นสิ่งมีชีวิตสองชนิดนะคะได้แก่ราและสาหร่ายที่อยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยกันค่ะ ต้นอันนี้นะคะจะเป็น
อันนี้ต้นสัก
ต้นไทร ต้นไทรค่ะจะเป็นต้นไทรขนาดใหญ่ที่พบเห็นในป่าทั่วไปค่ะ
ไปค่ะไปต่อ
อืม จะมีป้ายท้องฟ้าสดใสไร้ควันพิษหยุดคิดเผาป่าค่ะ พบเจอ
ไปกันต่อ อุ้ยอะไร
อันนี้เราเดินลงเนาะ
อุ้ย
ถ้าเราเดินขึ้นนะคะก็จะมีป้ายบอกระยะทางนะคะอันนี้
ใช่ค่ะมีป้ายบอก
สองร้อยเมตรนะคะจะถึงจุดชมวิว
ไม่ใช่ป้ายค่ะมันเป็นหิน หินที่เขาทาสีอะค่ะทุกคน เรียวๆไปเลยค่ะ
ถ่ายรูป
ฉันกำลังเดิน อยู่ในป่า
ฉันกำลังนี่วันหนึ่งก็เข้าไปใน
ป่าป่าป่า
ป่าป่าป่า
อุ้ย
จะรื่นรมแล้วจ้ะ
ว้ายทุกคน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แนะนำเลยนะคะว่าต้องมาเขามองลาย
ทุกคนคือ วิวดีนะแต่ว่าเราจะกำลังจะถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ
นี่นะคะ
จะไปดูวิวข้างบนกันค่ะ
โอ้ยแล้วทางคือแบบ
ทางคือเลิศเกิน
มา เดินนิดหน่อยก็คือเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมากทุกคน ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทุกคนต้องลองขึ้นมานะ
ทางขึ้น โอ้ที่เราก็ถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ
นี่นะคะทุกคนเรากำลังจะเดินกลับกันนะคะ
โอ้โห ทุกคนเดินต้องระมัดระวังกันหน่อยนะทางคือแบบมันจึ้งมาก
ใช่ค่ะ
ระวังลื่นด้วยนะโอ้โห
ทุกคน
ทุกคน เดินขึ้นเดินลงเหนื่อยมาก
ลำบากมาก
เหนื่อยเกิน
นี่ค่ะนี่คือทางที่เราไปนะคะ ทุกคนเราขออนุญาต ค่อยๆลงนะ
ทุกคนเดินดีๆนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำ
หนองน้ำทิ่มไปหมด
ทุกคน
โอ้ย
วิวสวยนะคะ
อยู่บ้านสบายก็ดีอยู่แล้ว
แต่ถ้าขอ
ไม่น่ามาตกกระกำลำบากเลย
โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย
แดดร้อนมาก อย่ามาตอนเย็นนะคะร้อนเกิน
อันนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะ
ใช่ เรากำลังจะกลับบ้านกัน
เป็นท้อมากค่ะ ก็สี่โมงเย็นเราไม่เบียนอยู่แล้ววะ
ทุกคน
ไม่วันวันวันศุกร์
วันนี้เราคาบบ้านนะคะเราถึงมาเที่ยวได้
วันศุกร์จ้า
แย่พรุ่งนี้วันเสาร์แล้ว อุ้ยทำไม
คนเดินดีๆนะระวังหินบาเออหอยบาด ทั้งหอยทั้งหินเลยเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำ
นี่นะคะจะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ
เป็นร้านของอุทยานนะคะ
ใครที่กระเป๋าเดินท มันลากกระเป๋าเข้าปากเหลือเกิน
นี่ค่ะเราก็ใกล้ถึงทางออกกันแล้วนะคะ
เป็นลม
อะไรนะคะเมื่อกี้อ่านว่าอะไร
เป็นลม
อย่าเพิ่งเป็นลมนะคะ ใกล้ถึงทางออกแล้วค่ะทุกคน ใกล้ถึงแล้ว ข้างทางก็จะมีป้ายบอกตลอดตลอดเลยนะคะว่าระวังเปลือกหอย
ต้นกระชิดนะคะทุกคน ต้นไหนเกีย
เราไม่สามารถมองได้ว่ามันเห็นป้ายหรือเปล่าเพราะว่า แสงมันเข้าพอดีเลย
ทุกคนค่ะอุทยานเปลือกหอยบาทนะทุกคน
โอ้ นี่นะคะป้ายเตือนนะคะระวังเปลือกหอยบาดนะคะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นทางออกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่ค่ะ
ฝั่งนี้
คาเฟ่ของอุทยาน
ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำสะอาดมาก
มีทั้งชายและหญิงนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าของอุทยานนะคะสามารถมานั่งแล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ นั่งได้
เพื่อนๆเหนื่อยมากเลยค่ะ
เหนื่อย
เออเหนื่อยไปแล้ว
แล้วก็จะพาไปชม
ดูสภาพเพื่อนเราเลยค่ะ
ไปชมคาเฟ่